แล้วล่ะครับพี่น้อง สัมภาระ ไปติดตั้งครับบัดนี้ เอาเสมือนมาติดตั้งให้พ่อใหญ่เงาะพี่น้อง ดึง สายไฟไปพุ่นละ ปลาหญ้าพ่อใหญ่เงาะกำลังขุดหลักอยู่ครับดึงขามไปเลย ดึงสายไฟขามให้หน้ามาพี่น้อง จอยี่สิบใส่ หาหาทอน
นี่มันเหลือ
ป่ามันเสร็จมันดอกพี่น้อง ติดไฟพี่น้อง เริ่มทำการแล้วพี่น้อง
คอนเทนต์
อืมติดตั้งปั๊มน้ำเสมอหนึ่งแรง เดินไฟมาแล้ว เก็บมันแล้วภายในมือเดียวบ่ค่อยมีเวลา ขาดอันนึงพี่น้องพอดีมีอยู่ เป๊ะเลย โอ้เก็บได้ไปซื้อยาก
โอ้ยเขาจะย้อนลงแล้ว
แม่นคอยยกคอยย้อนบัดนั้นจังเข่งเอา เอาเสมอลงพี่น้อง มัดส่วนนั้นไว้ส่วนสูตรปูเอาไปสูตรมามัดไว้ในตีนนี่ เอามามัดตีนมันไว้ เสียวลงบ่อพี่น้อง เสมอ เออคอยลงคอยลง
เพราะว่ามันหนัก
สุดเลย พี่น้อง
อย่างนี้ ดึงมันตึง ดึงมันตึงเลย
ใครอยู่ซอยกันหลายคน เหตุผู้เดียวนี่ลำบาก
ว่างว่าง
ที่เริ่มการทดลองแล้วพี่น้องย่อน ฝาบ่อลงข้างเอามันข้าง วางลงมานี่ นั่นละมัดสีตึงๆไว้ ให้สีเข่งๆให้มันดึงเสมอไว้ ขั้นเอาขึ้น
เปิ่นเนาะ
ลองครับพี่น้องเอาละ ยกขึ้นอย่างเดียว อ๋อเสียงเสมอทำงานนะพี่น้อง ไปแล้ว
นักปวดประจัก
โอ้ใส่ได้ใส่ได้ แห้งแห้งน้ำใสอยู่ ครั้งแรกครับติดตั้งแล้ว โอ้เต็มท่อครับ แห้ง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 ใส่ได้ใส่ได้ ทดลองครับ โอเค เสมอหนึ่งแรงพี่น้อง เปิดน้ำใส่ดอกบัดนี่ น้ำมันดีตัวนี้ บอบอหานี่อีกต่างหากเนาะ จากแล้วอาบเบิ่งตีมันหอนหอนแดดคักดมเบิ่งมันเอฟ กินมันดีบ่ ติดตั้งแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวให้เราเฮ็ดหลังคากันฝนอีกเที่ยนึง บ่ค่อยมีเวลาปานใดครับนี่ก็ลางานครับบ่ได้ไปแล่นงาน มาติดตั้งให้เรา อยากดูดน้ำแดงออกมาเหรอ แต่ว่าน้ำก็เต็มทออยู่ได้ล่ะ ใส่ไปเรื่อยๆมันก็จะแห้งดอก ขึ้นข้างเอาพี่น้องลองอีก ใส่ ท่อรถ นิ้วสองออกหนึ่งนิ้ว เนี่ยจวบเลยบัด นิ้วสองออกหนึ่งนิ้ว ปลามันปลามัน เห็นหัวมันอีกแล้ว ใส่อยู่บัดนี้ เออใส่ใส่ยางอีกบัดนี้โอเคล่ะพ่อใหญ่
ยางอยู่เฮียน
ได้หมดมือพุ่น
และยางอยู่เฮียน
เขาลดมันลง มื้อเช้านี่มันน้ำไหม้แน่มันกำลังนี่แน่ โอ้หัวมันนะ
ตัวเอาหัวมัน
โอ้ ก็ต้องขุดเลยหัวมันเอาน้ำเสาะล้างเอา <laughs> พ่อใหญ่หนู
จมไว้ตัว โอ้ห่วงตัวนี้